เจ็ดราศีมีดาวรายระดับ ลักเกาะหลังเรียกขับพลหาร เกาะกลางเรียกคุมทัพเข้าต่อทำการ เกาะหน้านำทหาร โห่ก้องชิงชัยค่ะ สวัสดีค่ะ โหราทีวีโดยอาจารย์ธณัทอรค่ะ เราก็มาราศีกุมกันนะคะ ได้ลัคนากุมพลเลยนะคะ ในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แสดงถึงการมีผู้ให้ความช่วยเหลือเจ้าชะตา ไม่ว่าจะอยู่ด้านหน้าหรือว่าอยู่ด้านหลัง เพราะว่าดาวคุมทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลย ดาวพระพฤหัสบดีในตำแหน่งเกษตราธิบดีเบียนหน้าในเรือนกระดุมพระ ดาวพระเสาร์เบียนหลัง ดาวพระราหู ซึ่งเป็นดาวตัวตนของเจ้าชะตาโยกหน้า ดาวพระเกตุโยกหลังมีวาสนาในสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งเร้นลับ การเปลี่ยนแปลงไปสู่ชีวิตที่ดียิ่งขึ้น ดียิ่งกว่าจะเกิดขึ้น หรือการเดินทางในระยะใกล้ๆ หรือการติดต่อสัมพันธ์กับธุรกิจธุรกรรมในแดนไกลก็อาจจะเป็นไปได้ เพราะว่าดาวพระราหู ที่โยกหน้าแก่ลัคนาแฝงแสงถึงดาวในเรือนกัมมะคือดาวพระอาทิตย์ดาวพระศุกร์และก็ดาวพระพุธ ไม่แค่แฝงแสงถึงดาวสามองค์นี้ ดาวพระอังคารยังเล็งดาวการงานร่วมกับดาวพระมฤตยู การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่เนี่ยจะเกิดขึ้นกับชาวราศีกุมลัคนาราศีกุม เปลี่ยนบ้านเปลี่ยนรถเปลี่ยนงานอย่างนี้เลยนะคะ หรือเปลี่ยนการดำเนินชีวิตไปต่างจากรูปแบบเดิม หรือไปใช้ชีวิตในต่างถิ่นแดนไกล ด้วยดาวที่เรียงกันอย่างงดงามถึงเจ็ดราศี เรียกว่าดวงพระจันทร์ครึ่งเสี้ยว หรือลัคนาคุมพลเลยอันนี้นะคะ เพราะฉะนั้นความโดดเด่นในความดีงามนั้นมากมาย แต่ก็ต้องรอดาวพระพฤหัสบดีซึ่งนำหน้าเจ้าชะตา ดั่งเชือกที่ร้อยจมูกโคและดึงเจ้าชะตาไปให้สู่ความเจริญรุ่งเรืองความสว่าง ตำแหน่งหน้าที่การงานยศถาบรรดาศักดิ์ความอุดมสมบูรณ์พรั่งพร้อมจะเกิดขึ้นหลังจากวันที่สองธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพราะข้างหน้าเจ้าชะตาคือเกษตราธิบดี คือดาวบุญใหญ่ที่จะมาช่วยให้เจ้าชะตาประสบความสำเร็จ โดยตัวเจ้าชะตาเองก็ได้ตำแหน่งเทวีโชค มารเมธและตุลในมังกรนี่ดีจริงเอ่ย และเรือนที่เจ้าชะตาไปสถิตก็ได้ตำแหน่งราชาโชคกุมกับดาวพระมฤตยู แม้ว่ายังเดินวิกลคติอยู่ แต่ก็ยังเป็นการบ่งบอกถึงอนาคตที่มีการเปลี่ยนแปลงและประสบความสำเร็จ เพราะดาวที่นำหน้าเจ้าชะตาคือดาวพระพฤหัสบดี กำลังจะเดินหน้าต้นเดือนธันวาคมในตำแหน่งเกษตราธิบดี และเรือนต่อไปก็คือเรือนสัจจะซึ่งเป็นสุภภพในตำแหน่งราชาโชค และเรือนต่อไปมาสถิตอยู่ในเรือนของดาวพระศุกร์ คู่แห่งความเจริญความสว่างความสดใสของชีวิต และในเรือนปุตตะในเรือนของดาวพระพุธ จะได้รับความช่วยเหลือหนุนนำและการติดต่อสื่อสาร การเจรจา การเรียนการศึกษาได้ประสบความสำเร็จ จะดีมาอย่างต่อเนื่องทีเดียวถ้าดาวไม่เดินวิกลคติ การเดินวิกลคติของดวงดาว ไม่ใช่การเดินวิปริต แต่เป็นการเดินที่เหมือนกับจะเตือนเราว่ากำลังวิ่งนะ อย่าให้แรงเกิน เดี๋ยวจะล้ม อ่า เบรกเบรกซะบ้าง อ่า วิ่งต่อ เบรก วิ่งต่อ เบรก อะไรอย่างนี้เลยนะคะ เรียกว่าไม่ให้เราลืมเนื้อลืมตัว เพราะดาวอยู่ในตำแหน่งที่งดงาม ดาวพระเกตุสถิตในเรือนลาภะได้ของดีของศักดิ์สิทธิ์ที่งดงามด้วยนะ และมีวาสนาในเรื่องของบุตรหลานบริวารหรือการริเริ่มที่จะทำสิ่งดีๆสิ่งใหม่ๆอันเกี่ยวเนื่องกับต่างถิ่นแดนไกลหรือธุรกิจออนไลน์ยังได้เลย มองไปข้างหน้าก็มีแต่ความสดใส อนาคตที่แสนดีรอคอยเราอยู่ มองมาข้างหลังก็มีคนให้ความช่วยเหลือหนุนนำเจ้าชะตา ไม่ว่าจะเป็นการงานหรือโชคลาภ แม้กระทั่งในเรือนวินาศก็มีดาวพระเสาร์ที่เบียนหลังอยู่ในตำแหน่งเกษตราธิบดี เพราะฉะนั้นความหนักแน่นของเจ้าชะตานั้น ไม่ว่าจะมองไปข้างหน้าหรือมองมาข้างหลัง เจ้าชะตาก็จะพบคนช่วยเหลือและมีความอบอุ่นใจในที่สุด โดยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งเร้นลับที่คอยประทานพรให้แก่เจ้าชะตา และได้ของเก่าของโบราณของดีมาเชยชมอีกต่างหาก และเจ้าชะตายังอยู่ในช่วงจังหวะชีวิตที่มีโอกาสในการบำเพ็ญบุญ พบครูบาอาจารย์ที่จะเปิดทางสว่างให้แก่เจ้าชะตา ไม่ว่าจะเป็นทางโลกิยะหรือโลกุตตรธรรม แต่ถึงอย่างไรก็ดีเจ้าชะตาก็อยู่ในช่วงของดวงขึ้นอย่างแน่นอน ตนุกดุมภสัจฉพันธุปุตตะ ทางเดินของดาวพระพฤหัสบดีที่งดงามอย่างยิ่ง และดาวพระราหูซึ่งเป็นดาวตัวตนของเจ้าชะตา ก็กำลังเดินย้อนจากมาเพื่อให้โชคใหญ่แก่เจ้าชะตา เตรียมตัวรวยไว้ดีๆนะคะ ชาวราศีกุมลัคนาราศีกุม แต่ต้องระวังอารมณ์ตัวเองไว้สักหน่อยนะ เพราะว่าอารมณ์ของท่านคือพระราหู เรียกว่าเป็นลมพายุใหญ่ และสถิตอยู่ในเรือนไฟด้วย เพราะฉะนั้นเหมือนกับคนที่กำลังอารมณ์ร้อนแบบมากๆ แล้วก็สามารถเย็นได้อย่างมากๆเช่นกัน คนที่จะเข้ามาหาเราต้องดูอารมณ์ของเราดีๆ เจ้าชะตาควรระวังในเรื่องของตัวตนของเจ้าชะตาเอง การทำงาน การเสี่ยงโชค หรือการที่มีธุรกิจเกี่ยวกับหวยหุ้นต่างๆ หรือเกี่ยวกับอบายมุขก็ต้องระมัดระวังอย่าใจร้อนนะ ได้มากได้เยอะ และเวลาหมดอาจจะมีการหมดมากหมดเยอะ แต่โอกาสที่จะได้เงินก้อนใหญ่ก้อนโตได้มากได้เยอะเนี่ย หลังจากวันที่สองธันวาคมไป จนถึงปีหน้า เป็นโอกาสทองของเจ้าชะตาทีเดียว ในเดือนพฤศจิกายนนี้ก็ขอให้ชาวราศีกุมลัคนาราศีกุมและทุกๆท่านเนี่ยโชคดีให้สมกับที่เจ้าชะตาได้ดวงลัคนาคุมพลหรือดวงพระจันทร์ครึ่งซีกที่งดงามอย่างยิ่ง ซึ่งเป็นการบ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ในการประสบความสำเร็จ หรือโอกาสที่จะเกิดขึ้นแก่เจ้าชะตาอย่างมากมายที่จะหาได้ไม่ง่ายนักในจังหวะชีวิตหนึ่ง ก็ขอให้โชคดีนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ